สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
นี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อพี่ฟิล์มครับผม
พี่ฟิล์มบอยรถบ้าน
บอยรถบ้าน
ผมจักรบุ๋มรถบุบ เมื่อกี้ชนแมวมา
รถยุบ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในรายการ
<laughs> กินลมชมรถครับผม
กินลมชมรถ
ถูกต้อง
ของบอยรถบ้านเขา
ถูกต้องครับพี่
ไอ้คำว่ากินลมชมรถนี่มันคืออะไรพี่ฟิล์ม
คือผมบอกเลยนะบอยรถบ้านเนี่ยเขาไม่ได้ขายรถอย่างเดียวนะพี่จักรบุ๋มซื้อรถด้วย
อ่ะฮะ ซื้อรถหมายถึงว่าไปซื้อรถ
ซื้อรถ ซื้อรถเนี่ยซื้อรถเข้ามา ก่อนที่เราจะขายนี่เราต้องหาผลิตภัณฑ์ก่อน
อ่า อ๋อเหรอ
ถูกต้อง แล้ววันนี้ ผมมีทีเด็ดมา จะชวนพี่จักรบุ๋มไปด้วยกัน
อ่ะได้ดิได้ดิรถที่ซื้อนี่คือรถบ้าน
รถบ้านครับ
รถจมน้ำ
ไม่จม
ไฟไหม้
ไม่ไหม้
รถดีไหม
รถดี ใส่กับข้าวได้ด้วย
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มอย่าตลกกับผมดิไอ้รถดีแบบนั้นมันใส่กับข้าวแต่รถที่ดีมีคุณภาพคือรถที่บอยรถบ้านไปสรรหามาเอง
โอเค ถูกต้อง ถูกต้องเดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าก่อนที่เราจะซื้อเนี่ย
ไปซื้อกับมือ อ่ะ
ขั้นตอนเป็นไง
จะช้าอยู่ใหญ่
ใช่
ไปดีกว่า
ไป
อ่ะแต่บอกคุณผู้ชมก่อนเราสองคน เอ ที เค เรียบร้อย
โอเค
บอยรถบ้านนี่แย่จนจมูกโค้งหมดแหละ
ผมบอกเลยว่า ตรวจทุกวัน
<laughs> จนทุกวัน
ตรวจทุกวัน
ไปไปไป
ลูกพี่ให้ตรวจทุกวัน
ไปดูรถกัน
โอเค
ไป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 
ไปครับผม
โทรหาลูกค้า
ได้ครับ
จะสอบถามเขาว่าไง
สอบถามทางไปบ้านเขาเลยเนี่ย
อ่าโทรได้โทรโทรโทร
โอเคโอเค
ค่ะ
ครับ น้องเมย์ครับสวัสดีครับผม
ค่ะพี่
พี่กำลังเดินทางไปบ้านน้องเมย์แล้วนะครับ บ้านน้องเมย์อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ได้ค่ะแล้วแล้วอยู่ตรงที่เข้าทางวัดหนองแขมถูกไหมคะ
มีมี ส่งโลเค ถูกครับ ส่ง location มามาให้พี่พี่ก็ได้ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไป ถ่ายบัตรประชาชนแบบนึงอ่ะอย่างละหกใช่ไหมคะ
อย่างละห้าก็ได้ครับห้าหรือหกก็ได้ครับ
เดี๋ยวค่ะ
โอเค
เอาบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านที่เซ็นสำเนาถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวไปเซ็นตอนตอนนั้นก็ได้ครับ น้องเมย์ครับ
อ๋อเซ็นนี่คือต้องเป็นเซ็นตัวจริงถูกไหมคะถ่ายออกไปไม่ได้
อ๋อเซ็นเซ็นในตัวถ่ายครับ น้องเมย์
ค่ะ
โอเค ก็คือหนูถ่ายถ่ายบัตรสำเนาบัตรมาห้าใบสำเนาทะเบียนบ้านมาห้าใบ แล้วก็เดี๋ยวพี่ไปถึงหนูหนูให้เซ็นกำกับตรงนั้นก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ครับครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นี่คือขั้นตอนของคนที่เขาจะขายรถ เขาต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างพี่
ถูกต้อง ต้องเตรียมง่ายๆเลยนะพี่นะสำเนาบัตรทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชน
อ่ะ บัตรประชาชน
ถูกต้องแค่นั้นพอ
อย่างละกี่ใบอย่างละกี่ใบ
ปกติก็ใช้อย่างละห้าอย่างละห้าถึงหกใบไม่เกินเนี้ยเพราะว่าเราต้องไปปิดไฟแนนซ์ให้เขาด้วยแล้วก็ ผมบอกเลยนะบอยรถบ้านนี่ซื้อปุ๊บปิดปั๊บนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เงินสดเลย
ถูกต้อง
อ๋อแล้วถ้ารถที่เขาไม่ติดไฟแนนซ์ก็มีเงินสดไปให้เขาเลย
ถูกต้อง
หิ้วเงินสดไปเลยเหรอ
โอนดีพี่
โอนปุ๊บได้ปั๊บ
ได้ปั๊บ
เฉียบรถบอยรถบ้านทั้งหมดมีกี่คันพี่
สามร้อยนะ
เขามีกี่สาขา
ตั้งแต่ผมอยู่กับพี่บอยมาเนี่ยประมาณสิบปีผมก็เห็นเขามีสองขานะพี่นะขาซ้ายกับขาขวา
อ๋อก็คือเขาใช้เดิน
ใช่
นี่เนี่ยอีตาบ้ามันคนละขากันหมายถึงว่าสาขาของบอยรถบ้านเนี่ยเขามีกี่สาขา
<laughs> โอเค สาขาเขามีสี่สาขา
สาขาที่หนึ่ง
สาขาที่หนึ่งสำนักงานใหญ่เพชรบุรีอำเภอเมือง
เพชรเพชรบุรี อ่าสาขาที่สอง
สาขาที่สองอยู่ที่ชะอำ
ชะอำ
ติดกับปั๊มเท่ง
มันเท่ง
ฝั่งขาขึ้นกรุงเทพ
สาขาสาม
ขาสามก็อยู่ที่ห้วยใต้ครับทางเข้าหัวหินเลย
อ๋อทางไปหัวหินนะนะ
ถูกต้อง
สาขาสุดท้ายสาขาที่สี่
สาขาที่สี่อยู่ราชบุรีครับผม
มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น
ถูกต้อง
นอกจากขายออกซื้อเข้าด้วย
ใช่นี่เดี๋ยววันนี้ผมพาพี่จักรบุ๋มไปดูเลย
อ่ะ
ว่าเราจะซื้อเข้าเนี่ยทำไงบ้างแล้วก่อนที่จะซื้อคันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าเราตื่นมาแล้วซื้อได้เลยนะพี่
อ่ะมีขั้นตอน
มีถ้าเป็นบันไดนี่ก็
ทำทำไม
เดินขึ้นเขาเลยพี่
ทำไมพี่ต้องดึงหน้าใส่ผมวะโอ้โหเมื่อกี้พี่ดึงหน้าผมอ่ะพี่ดึงหน้าผมอ่ะไม่ใช่
ฮะ ยังดึงหน้ายังต้องดึงอย่างนี้ไหมพี่ผม
กว่าจะซื้อรถแต่ละคันก็คือจะมีขั้นตอนในการตรวจรถทุกๆครั้ง
ถูกต้องนี่เราพากระบี่มือหนึ่งมาเลย
กระบี่มือหนึ่งกระบองมือสอง
ถูกต้อง
อันนี้เอากระบี่มือหนึ่งมา
เปรียบเทียบนี่เป็นจอมยุทธ
จอมยุทธคนไหน
นี่ครับ พี่เสวต
พี่เวท
โต๊ะทอง
พี่เวทโต๊ะทองเขามีความเก่งกาจขนาดไหน
ผมบอกเลยว่าเนี่ยเขาตาเขานี่
ตาเขา
ยังกระเหี่ยว
พูดไปเล่นไป
เรื่องจริง
คือมองป๊าดรู้เลย
รู้
รถคันนี้ดีไม่ดี
ถูกต้อง
ควรซื้อไม่ควรซื้อ
ถูกต้องครับ
พี่คุยมาเยอะเดี๋ยวผมจะเห็นอยากเห็นกับตาเลย
ได้เลย
เดี๋ยวไปเจอที่งานเลย
ถูกต้องครับ
และช่วยบอกผมแต่ละขั้นตอนว่าการเลือกรถการซื้อรถมีขั้นตอนอะไรบ้างเพื่อเป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับการซื้อรถมือสองและการหาซื้อรถมือสองเข้าไปเต็นท์เนี่ยเขามีวิธีการยังไง
ได้เลยพี่ ถูกต้องครับ ใช่ ใช่
อ่า โอ้ยก็ไม่ห่างจากเต็นท์นะ
มาถึงแล้ว ไม่ห่างสิบห้านาทีไหม
แล้วเขารู้ได้ไงว่าถ้าเขาจะขายรถเขาจะขายใครเขารู้ได้ไง
ก็หนึ่งพี่บอยเขาโฆษณาในทางสื่อ
ครับ
ออนไลน์นะครับสองถ้าเป็นคนพื้นที่เนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าจะขายรถคันหนึ่งก็ต้องมาขายที่บอยรถบ้าน
อือฮึ แล้วถ้าขายได้ราคาดีต้องบอยรถบ้านด้วย
ถูกต้อง
อ้าวใจร้อนจริงผมอยากเข้าไปดูข้างในละไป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 
โอเคไปเลย
เฮ้ยนี่ถือซื้อถึงบ้านเลยนะเนี่ย
รถคันนี้เลยพี่จักรบุ๋ม
โอ้ยก็สวยนี่
ใช่
นี่เห็นภายนอกก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ
ถูกต้อง
แล้วจะมั่นใจได้ไงว่ารถคันนี้มันจะตรงสเปคของบอยรถบ้าน
อ้าวแล้วเราพาใครมาด้วยวันนี้
อ้าว
นี่
ป๋าเวก
ถูกต้องป๋าเวก
กระบี่มือหนึ่งของบอยรถบ้าน
ก็เดี๋ยวให้ป๋าเวกเขา
อ่ะ
ตรวจสอบสภาพรถ
ครับผม
เรื่องของเราก็เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของรถเลยดีกว่า
อ่ะโอเค
โอเค
เราก็ต้องรู้จักเจ้าของรถเขานิดนึงแหละ
ใช่ โอเค
อ่ะเดี๋ยวป๋าป๋าเวกดูนะฝากด้วยป๋าเวก นี่ก็อยู่กับเจ้าของรถ
ชื่อเมย์ค่ะ <chuckles> รถเมย์ค่ะ
น้องรถเมย์
น้องรถเมย์
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ตาเชื่อมน่าดูเนี่ย
โอ้โห
พี่นี่พอเห็นลูกค้าสาวๆสวยๆนี่พี่ไม่เบานะคุณฟิล์มนะอันนี้ผมขออำคุณนิดนึงนะคุณนี่
โอ้โห พี่จักรบุ๋ม
ตาเยิ้มตาย้วยเชียว
ตาย้วยเลยเหรอพี่เหรอโอเคเยิ้มก็พอ
ล้อเล่นล้อเล่นถามแบบชี้ชัดตรงประเด็นเลย
ครับ
ทำไมเลือกขายรถให้กับบอยรถบ้านครับ
ค่ะ ก็เคยเปิด search อินเทอร์เน็ตดูค่ะใน เฟซบุ๊ก ทางออนไลน์
สื่อออนไลน์ของบอยรถบ้านมีทั้ง Facebook
Facebook นะครับแล้วก็
YouTube
YouTube
แล้วก็ TikTok
เข้า Google ไปก็เจอแล้ว
ก็เจอแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
เจอแล้ว
พอดูข้อมูลทางออนไลน์แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคเลยค่ะ แล้วก็หนูก็เลยลองติดต่อไป
อันนี้แอบถามเลยนะเดี๋ยวผมจะได้ตัดเงินเดือนเด็กๆพวกนี้ตอนติดต่อทีมงานไปทีมงานบริการดีไหม
บริการดีค่ะ
เฮ้
<chuckles>
ยบริการดีขนาดไหน
ผมบอกเลยนะก็คือน้องโทรมาเนี่ยผมบอกเลยประมาณห้าโมงแล้ว
ห้าโมงเย็น
เราก็วิ่งบริการดูนอกสถานที่เขาทำธุระของเขาก็สามารถประเมินราคารถให้น้องได้
ครับ อ๋อและตอนที่ทีมงานไปประเมินราคาครั้งแรกพอใจไหม
พอใจค่ะ เพราะว่าพี่เขาเดินยิ้มเข้ามาเลย
เดินยิ้ม
<chuckles>
แสดงว่าถูกใจในรอยยิ้มพี่เขาเดินยิ้มมาแล้วเขาก็มาดูรถประเมินราคาเบื้องต้น
ถูกต้อง ก็เจอรถก็ยิ้มเลยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเจอรถ
รถสวย
รถรถหรือเปล่า
เจอรถพี่เจอรถ
อ่าตอนนั้นมีราคาในใจไหม
รถสวย
ก็พอมีอยู่บ้างค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะประเมินให้มากขนาดนี้
เอ้ย
อ่ะเป็นไง
ไง
<chuckles>
ถูกต้องครับ
ค่ะ <chuckles>
อ๋อก็
ผมไม่ได้ต่อรองน้องเขาเลยนะไปถึงก็คือเราไปประเมินว่าโอเครถได้ตามมาตรฐานของคุณบอยไหม
เหรอ ครับผม
เราดูแลด้วยสภาวะตอนนี้บอยรถบ้านเราก็ประเมินราคาที่ยุติธรรมให้นะครับ
อืมแล้วก็ได้ราคาเป็นที่น่าพอใจก็เลยเลือกใช้บริการของบอยรถบ้าน
ใช่ ถูกต้องครับพี่จักรบุ๋มครับ
ขายรถกับบอยรถบ้านหรือจะซื้อรถกับบอยรถบ้าน
ครับ
รับประกันได้เลยเรื่องคุณภาพ
รับประกัน
การันตีได้เลย
ใช่
เงินสดไหม
ตอนนี้เป็นเงินโอนครับน้องเขาสามารถตรวจสอบได้เงินเข้าบัญชีแล้วก็ค่อยส่งมอบรถ
ครับ อืมเงินเข้าปุ๊บขับรถปั๊บเลย
ใช่
ใช่
ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยากให้น้องเมย์ฝากอะไรกับคนที่อยากจะขายรถกับบอยรถบ้านสักหน่อย
ครับผม
ก็สำหรับที่นี่นะคะ ติดต่อได้ทางสื่อออนไลน์ได้นะคะ ที่นี่บริการดีค่ะ เดินยิ้มเข้ามาเลยตั้งแต่ทีแรก แล้วก็ให้จำนวนเงินที่โอเคค่ะ ชอบค่ะ
อืม
ถูกต้องครับ
นี่ไงกินลมชมรถ
กินลมชมรถวันนี้พี่จักรบุ๋มรู้จักแล้วนะกินลมชมรถ
เอาผม กินลมชมรถเลยนั่งกินลมโอ้โหเมื่อกี้แอร์เย็นมากคุณภาพในการดูรถของบอยรถบ้านได้รถคุณภาพดีเปล่าต้องคุยกับใคร
โอเค คุณภาพในการดูรถของบอยรถบ้าน
อ่ะ
กับกูรู
กูรูป๋าเวท
ป๋าเวทครับผม
ขั้นตอนในการเลือกซื้อรถของบอยรถบ้านอันดับที่เป็นอันดับต้นๆในการซื้อรถมีอะไรบ้างป๋าเวท
อันดับแรกเลยคือสภาพตัวถัง
ตัวถัง
สภาพภายใน
มีชนหนักมาไหม
มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำเราไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
เราต้องดูเราต้องดูรถบ้านแท้ๆ
อื
เท่านั้น
มป๋าเวทสังเกตจากอะไรถ้าดูตัวถัง
อันดับแรกเลยคือเราต้องดูหัวน็อต
หัวน็อต
ว่ามีการแกะไหม
อ่ามีการขยับหรือเปล่า
รถเดิมไหม
อืม
ทำสีมาหรือเปล่า
เอ
ถ้าเป็นรถบ้านแท้ๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะไม่มีการทำสี
รอยอาร์คต่างๆยังอยู่ที่เดิม
ยังอยู่ครบครับ
แล้วก็ตัวแผ่นเพจด้วยไหม
แผ่นเพจด้วยครับ
แผ่นเพจนี่มันมีการเปลี่ยนที่ได้ไหม
เปลี่ยนได้ครับ
เปลี่ยนได้ใช่ไหม
กรณีรถโดนชนมา
และตัวเครื่องยนต์นะป๋า
ตัวเครื่องยนต์เราจะทดสอบด้วยการหนึ่งอันดับแรกสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องก่อน
ฟังเสียงก่อน
ใช่ครับ
อ่าฮะ
อันดับสอง
อือฮึ
เราต้องลองขับ
อืม
เครื่องเกียร์ช่วงล่าง
ครับ
ถึงจะการันตีได้ว่ารถคันนี้สภาพดีแค่ไหน
แล้วก็ตรงอย่างที่บอยรถบ้านต้องการ
ใช่ครับ
นะครับนี่คือคุณภาพของรถมือสองจริงๆ
ครับผมใช่ครับ
นะครับ และผมจะบอกคุณผู้ชมนะครับผมนอกเหนือจากการตรวจสภาพเบื้องต้นของป๋าเวทแล้วเนี่ยเรายังมีกู Inspection นะครับผมจาก ที ที บี เนี่ยนะครับเขามาการันตีเรื่องคุณภาพรถอีกตรวจเพิ่มอีกกี่จุดป๋า
สามร้อยกว่าจุดครับ
โอ้ยตรวจเพิ่มสามร้อยกว่าจุดแล้วมีใบยืนยันนะครับว่ารถคันนี้ผ่านการตรวจแบบได้คุณภาพ
ใช่ครับ
เพราะว่าสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์มือสองบอยรถบ้านเนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศนี้เลย
ช่วยครับ ถูกต้องครับ
นี่ยืนยันการันตีแบบนี้ไม่ซื้อรถกับบอยรถบ้านผมบอกได้เลยว่าไม่ได้แล้วครับนี่ไงผมบอกเลยไงว่าบอยรถบ้านซื้อรถบ้านจริงๆนู่นรถอ่านี่บ้าน <laughs> บอยรถบ้าน <laughs> ขอบคุณน้องเมย์มากๆครับผมวันนี้นะครับผมโอ้ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณน้องเมย์ครับผมครับสวัสดีครับ
ฝากคุณผู้ชมด้วยอยากได้รถรุ่นไหน
ถูกต้องครับ
ยี่ห้ออะไร
ถูกต้อง
สามารถคอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์มาได้
แล้วอยากให้เรารีวิว รถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรทำให้ได้เลย
ทำไม่ได้
จริงๆรถคันนี้ก็ใช้มาประมาณ เกือบสามปีแล้วค่ะ ก็เท่าระยะเวลาที่ใช้มาก็ไม่เคยไปกระทบกระแทกอะไร เพราะว่ารักรถคันนี้มาก แต่ว่าด้วยการที่ในการทำงานด้วยอะไรด้วยอะค่ะ ก็อยากจะเปลี่ยนรถสักคันหนึ่งก็เชื่อถือค่ะในบอยรถบ้านก็เลยติดต่อไปทางนี้ค่ะ
นี่เป็นสัญญาซื้อรถยนต์
ถูกต้องครับ
ต้องมีตัวนี้ถึงถึงซื้อขายแบบจบเลย
ถูกต้องครับ
ก็แสดงว่าตอนนี้รถเป็นของเราแล้วอ่ะกุญแจครับผมจะมายืนแป้นแลนทำหน้าเจียมเจียมไม่ได้ครับผมจ่ายตังค์จบนะ
จบครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถคันนี้กลับไปที่เต็นท์ดู
ได้
ว่ารถเนี่ยสมรรถนะเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวผมพาพี่จักรบุ๋มลองนั่งเลย
เดี๋ยวลองเลย
นะ
และ อี พี หน้านะครับพบกับพวกเราใหม่ในรายการกินลมชมรถ
กินลมชมรถครับผม
โอ้ยเครื่องดีนี่
ดีดิพี่
เครื่องแน่นเปรี้ย มันต้องแอร์เย็นเพลงเพราะนะพี่นะ
อันนี้ลองยัง
เดี๋ยวลองดิก็ลองขับไปเลย บ๊ายบายสวัสดีครับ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 บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อีเด็ก อีเด็กโอ้โหเทียบ เทียบ